สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกัญญารัตน์กรสุทธินันท์วันนี้จะมาประกวดในบทเพลง เขียนรักด้วยลอลิง ขอให้ทุกท่านช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ดวงใจฉันรักเธอ เป็นหนึ่ง แต่เธอไม่จริง ฉันไม่ใช่หนึ่งในดวงใจเธอ ฉันจริงใจ แด่เธอ เสมอ แต่ใจ ของเธอ ไม่เคยเสนอความจริงใจ ดวงใจฉันรักเธอ ล้นปรี แต่ใจเธอสิ กลับมีลับลมคมใน รักจริงไม่มี ไม่มีให้ใคร เธอเว้นวรรครักฉันไว้ เธอแจกจ่ายใจไม่จริง ใจเธอไม่แน่ ชอบเปลี่ยนแปล แบ่งปัน กลับกลอกหลอกฉัน ใจเว้นวรรครักมากยิ่ง เธอไม่จริงใจแม้คนให้ใจรักจริง เธอเขียนรักใช้ลอลิง ไม่มีความจริงจากหัวใจ หลงรักเธอเหมือนเจอคนใจบอด เรือรักต้องจอด ไปไม่รอดต้องแก้ไข ไว้ใจคนเลยต้องจนหัวใจ ต้องเว้นวรรครักไว้ ก่อนจะสาย เกินกา